รถของเรา รถของเราหรือเปล่า รถของเราอะอาจารย์
นี่มันท็อปสุดเลยนะนะครับนี่คือสี
รุ่นท็อปรุ่นท็อป เย็ดเคโคตรสวยเลยอะสีบรอนซ์เงินอาจารย์อันเนี้ย
อ่า Metal Stream นะฮะ Metal Stream แล้วก็ with Black Roof ด้วยหลังคาดำ
เออสวยสวยสวย ผมด้วยเดี๋ยวผมจะได้แนะนำ
ถ่ายแล้วเรียบร้อยครับ
โอเค สวัสดีครับ วันนี้พบกับ AueGoFoward และครู instructor ของ
สวัสดีครับ
ไลฟ์ฟ้านะครับ วันนี้จะพาผมไปทดสอบเจ้าตัว Toyota Corolla เอ้ย Toyota Yaris Cross นะครับ เป็นรุ่นตัวท็อปเนาะ
ใช่ครับผม
899,000 บาท เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ feeling เป็นยังไง เดี๋ยว GoFoward ลงคลิปเต็มแล้วเดี๋ยวเจอกัน อันนี้ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้เรามีนะครับเรื่องของเกียร์ eCVT ด้วยมี parking brake ด้วยเป็นเบรกมือไฟฟ้าใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปสถานีไหนก่อนครับ
ตรงนี้เราจะไปอัตราเร่งกันก่อนครับ
อ่าตาเร่ง
โอเค
ตรงนี้เราตรงเข้าสนามได้เลยครับจากทางขวามือครับผม
ขออนุญาตนะครับ
ศูนย์ถึงร้อยสามจุดแปดวิ
ยังไม่ได้กดอ่ะโอเค
นี่คือ
ขนาดเดี๋ยวขวาได้เลยครับ
ครับผม
อ่ามา
ระวังรถทางซ้ายนะครับ
ได้ครับอาจารย์บี้ผมตื่นเต้นว่ะครั้งแรก
โอ้โห
เดี๋ยวขออนุญาตปรับ
อาจารย์ก็ อาจารย์ก็ตื่นเต้นนะฮะ
โอเคเอาเลย
อาจารย์ให้อุเนี่ยดูสิครับ นี่คือรถยนต์เมื่อก่อนเราจะร้องเพลงว่ารถสั้นๆ แต่ความสวยสุดเล็กล้ำนะ ตอนนี้จะพูดว่ารถสั้นๆไม่ได้แล้ว คันใหญ่มาก
โอเคเดี๋ยวขอเล่า
นะฮะ
feeling นิดนึง เออพวงมาลัยเบามากนะครับ แล้วก็การขับขี่นุ่มนวลแล้วก็เสียงค่อนข้างเงียบ
ตรงนี้เราตรงเข้าสนามได้เลยครับ
ได้ครับ
ข้างหน้า
อ่านะครับ
โอ้ เฮ้ยอัตราเร่งดีนะเหยียบเบาๆก็แบบ take ตัวนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองของจริง ครั้งแรกครับ ตื่นเต้นในการได้ขับ test ในสนามนี้เลย
ตรงนี้เราตรงเข้าไปนะครับเบี่ยงขวาตามสีน้ำเงินเลยครับ
ตรงเข้าไปเลยนะครับ โอเคอ่ะอาจจะไม่พูดอะไรมากนะครับ ให้อาจารย์เขาสอน โอเค
อืมได้ครับผม ตรงนี้เราก็ตรงตามทางครับ
ครับผม
จะเจอสีเขียวคู่แรกครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทดสอบอัตราเร่งครับ
เขียวคู่แรก
เราจะขับลองเหยียบคันเร่งไปได้เลย จะได้ดูเกี่ยวกับอัตราเร่งนะครับ
เราเข้าสนามทดสอบแล้วนะฮะ
เริ่มเลยนะครับ
เริ่มได้เลยครับ
สาม สอง หนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห
หลังติดเบาะไหมครับ
เฮ้ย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 หลังติดเบาะหลังติดเบาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเหยียบไปเรื่อยเลยใช่ไหม
หลังติดบอ เอ้ย
ครับผมเหยียบไปตรงทางเลยครับ
มอเตอร์ไฟฟ้าแล้วเครื่องยนต์ทำงานผสมผสานอย่างลงตัว
โอ้จะจะจะแปดสิบกว่าแล้ว อันนี้ไปไงต่อครับ
อ่ะถึงเขียวคู่นี้เริ่มชะลอครับผม
เริ่มชะลอ
เราจะเข้าเขียวข้างหน้าครับข้างหน้าจะเป็นการเข้าโค้งครับ
โอ้
ตรงนี้เนี่ยทิ้งความเร็วได้ถึงสี่
อุ้ย เบรกนุ่มนะฮะ เบรกนุ่มนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอเคนะ เฮ้ยอัตราเร่งน่ากลัว เร่งเร่งดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ธรรมดา
โอเคตรงนี้ก็เข้าโค้งไปทางขวาครับผม
อาจารย์ทีนี้ ขวาเลยนะ
ใช่ครับผม
ครับผมพวงมาลัยบังคับง่ายนะ เท่าที่ผมสังเกต ง่ายง่าย
EPS ครับ ไฟฟ้าแปรผันตามความเร็วด้วย
อืม ไปผ่านตามความเร็ว
ตรงนี้ตรงต่อได้เลยครับตรงต่อทิศทางซ้ายครับ
นี่เอาไงครับตรงต่อนะ ผมผมลองเหยียบหน่อยได้ไหม
ครับผมได้เลยครับ
ปูดโหเฮ้ยหลังติดเบาะหลังติดเบาะนี่ค่ะนั่งสามคนนะครับ เนี่ย
ข้างหน้าเลี้ยวขวาเข้าช่องเขียวครับ
ขับขวาเข้าช่องเขียวนะครับ
ใช่ครับแล้วตามทางสีน้ำเงินได้ได้ครับ
โอ้โหสนุกมากเลยอะครับ อาจารย์บี้ผมบอกเลย
อ่ะ ครับ อันนี้จะได้สารรอบด้วยแล้ว
ใช่ครับผมข้างหน้าเป็น
โอ
ก็ได้
้
สลาลอมครับผม
lane change ด้วย
เย้ฮู
ตรงนี้ ตรงไปได้เลยครับ
ตรงไปเลยนะครับ
ใช่ครับ ตรงไปแล้วเริ่มเบี่ยงซ้ายตรงนี้ครับ
อ่า เดี๋ยวถึงซ้ายนะครับ
ครับผม
เอาเลยใช่ไหมครับ
สลับต่อไปทางขวาใช่ครับผมไปได้เลย
นี่คือสลาลอมเลยใช่ไหมครับ
สลาลอมเลยครับ
หกสิบเลยครับพี่โอหกสิบหกสิบ
หกสิบเลยนะครับ
ครับผม
โอ้โหหลังติดบอย
ลองตัวไหมครับ ขับตรงไปหากระต่ายครับ
โอ้โห กระต่ายแล้วก็ทาง
กระต่ายแล้วเปลี่ยนเลนครับ
แล้วก็เปลี่ยนเลน
ปึ๊บโอเค สุดทางกลับรถไปทางขวาครับลองอัตราเร่งใหม่อีกรอบหนึ่ง
กลับรถ ได้ครับ เดี๋ยวนะโอ้เฮ้ยหนึบนะหนึบ
มีเข้าช่องสีเขียวทางซ้ายได้เลยครับ
ได้เลยใช่ไหมครับขออีกรอบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับคราวนี้ลองเต็มที่เลยครับ
โอเค ขอจุดหยุดนิ่งเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาลองนะครับสามสองหนึ่งไป โอ้โหเฮ้ยโอ้โหรู้สึกหน้าแบบว่าอื้อหือมัน ดิ้นเลยครับ เพราะว่ามันแรงจัด จะร้อยแล้วครับ จะร้อยแล้ว
เอาอีกครั้งชะลอครับผม
เห็นไหมถึง
โอ้โห
โอเคขับยาวไปถึงสุดทางไปการเข้าโค้งครับ
กล้วยพอดีเลย
ตรงนี้จะทิ้งความเร็วไว้นิดนึงก็ได้นะ
มีความเร็วนิดนึงได้ใช่ไหมครับ
ใช่จะได้ลองดูว่าการเกาะถนนเป็นยังไงบ้าง
ลองเลยใช่ไหมครับ ไปเลยนะครับ
ครับผมไปได้เลยครับ
พระเจ้าจอร์จเฮ้ย
ลองคันเร่งดูครับ
แตะได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โห
นี่ครับอัตราเร่ง
เฮ้ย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 โหเอารถอยู่ง่าย
อัตราเร่งกับการเกาะถนนเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยเกาะดีมาก
โอเค ข้างหน้าขึ้นสะพานต่อได้เลยครับ ความเร็วไม่เกิน
ตื่น
30 อยากให้ลองดูเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างครับ
โอเคครับ
โอเค
ไม่เกินสามสิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอเคตอนนี้สี่สิบ
สัก 30แล้วก็ปล่อยไปได้เลยครับ
อ่า เรามาดู
สิบเจ็ด อ่ะสามสิบแล้วปล่อยนะครับ
โอเค
โอเค
ขึ้นได้ครับ
การจำคอสะพานนะฮะ
ปึ๊บ
นี้
โอ้นุ่มนวลนุ่มนวลครับนุ่มนวล
การสั่นสะเทือน
ไปทางขวาครับผม
อ๋อโอเค
ต่อมาตรงนี้เราเข้าช่องสีเขียวครับขับคล่อมสีขาวไปเลยอยากให้ลองดูว่า
เขียว ค่อมขาวนะครับ
ครับผม
อันนี้ความเร็วเท่าไหร่ครับ
สามสิบครับ
สามสิบนะครับขอเทคตัวหน่อยนะครับ
ใช่ ได้ครับผม ลองดูว่าในถนนปกติครับที่เราเจอกันเนี่ย
อ๋อ
ความรู้สึกจะเป็นประมาณนี้ครับ
เออแบบไม่สะเทือนเข้ามาในห้องโดยสารสักเท่าไหร่เลยอะคือรู้สึกว่าแบบเออเก็บอาการดีมาก โอเคอะนุ่มนวลดีครับ
ข้างหน้าเราตรงต่อทางซ้ายมือได้เลยครับ
ตรงต่อซ้ายมือ โอ้สนุกมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับอาจารย์สุดยอดครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยวันนี้
ยินดีครับผม
ได้ทริปดีๆแล้วครั้งแรกนะจ๊ะ
โอเคแล้วก็ตรงต่อครับ
ตรงต่อนะครับ
โอเคเลี้ยวขวาเข้าข้างหน้าเหมือนเดิมเลยครับ
ข้างหน้านะครับ โอ้โหโอเคนะ ผมว่าโอเคเลยล้อสิบแปดไม่สะเทือนเกินไปกำลังดีเลย นี่เติมลมยางมาแบบเท่าไหร่อะครับมาตรฐานเลยใช่ไหมครับ
มาตรมาตรฐานเลยครับใช่ตามข้างประตูเลยครับ
โอ้โหโอเคอันนี้
จะได้ลองดูว่า feeling ที่ออก
อาจารย์อาจารย์น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
แปดสิบครับ
ผมประมาณเจ็ดสิบเอ็ดแปดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเนาะ
ทางขวา ครับผม
อันนั้นพี่พี่บี้เท่าไหร่ครับ
พี่บี้เจ็ดสิบหกครับ
โอเคประมาณเกือบสองร้อยโล
ทำไมต้องถามเรื่องน้ำหนักด้วย
อุ้ยแล้วยังวิ่งได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ครับ ลองดูเกี่ยวกับเรื่องอัตราเร่งนี่จะเห็นชัดเลย
โอ้
อ่า
นี่คือเราจบรอบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เราจอดต่อได้เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมขอลองความเร็วช้าๆนะครับอืม
จับต่อได้เลยครับ ได้ครับ
ตอนนี้เราใช้เห็นไหมฮะ
อยากดูกล้องจังเลยครับ กล้องกล้องกล้อง
ดู
กล้องอยู่ตรงพวงมาลัยครับพวงมาลัยทางซ้ายนี่
โอเค
อ่า ด
อ๋อซ้ายอ่ะโอ
ู
ใช่
เคขอขอดูกล้องหน่อยนะครับ
ครับผมลองกดดูได้เลยครับเปลี่ยนมุมมอง
อ๋ออันนี้มันยังมีโหมด
กดวิวกดวิว
ได้เลย
ไฟ
กดวิวที่พวงมาลัยฮะ
auto อยู่อืมโอเค
ที่พวงมาลัย
โอเค อ่าวิวนะครับ
อ่านั่นแหละครับ
ครับผมลองกดอีกครั้งหนึงครับ
กดอีกครั้ง อ่าโอเค
จะมาพร้อมกล้องรอบคัน
อืมกล้องก็โอเคนะ มองเห็นชัดเจนดีครับ ขอเข้ามองกล้องมองหลังดูครับ อืม เส้นมีการเลี้ยวตามด้วยนะครับ
อืมใช่ครับผม
อัน
โอ้โห
จะมี guideline ด้วย
นี้เขาเรียก guideline ของแท้เลย นี่คือ guideline
แจ๋ว แจ๋วมากเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
ยินดีครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นครั้งแรกเดี๋ยวคราวหน้า ถ้าเกิดว่ามีการ test drive รุ่นไหนอาจจะรบกวนอีกนะครับ
ยินดีครับผมเชิญได้เลยครับ
วันนี้ดีใจมากเลยขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ไป
อย่าลืมกล้องนะครับผม
เจอกัน โอเคครับ
Go forward.